สบายทุกคนเนาะพวกร่าพค้อมด้วยทีมงานเมื่อนี้กะสิพากกันไปทํำพิธีเพื่อขอหวยขอสชคขอลาภเนาะทุกคนเมื่อนี้กะถือว่าเป็นมือเลขของเราทุกคนไปทีมงานพวกาไปเลยเนาะอ่าตอนนี้ทีมงานของพวกเข้า,ากระไดมาหอดมาถึงบอนขอหวยกนแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็น เจ้าแม่ตานี่เนาะฮะพอเขาเขามาเข้าสู่พิธีกันเลยเนาะทุกคนแล้วพอเป็นการเสียเวลาเนาะนะโมต,าาาาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,าาาาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุมิได้ขาว่าเจ้ากรรมขอสุขโหรามนังเจ้าแม ตานี้นะมันในไทยจำแม่ตานี่โปรดในพวขาได้ทอ <c oughs> นอาจำแม่ตานี่เอ้ยโปรดลูกโปรดล้านโปรดผู้ขาได้ทอนผู้ขาสามารถทุกสามัญะคะแท้เหมือนนี่ยิ่งในแตงคันหานี่มีทั้งถูกเทียนดอกไม้มนี่ยม้าขอนรำเจ้าแม่ตานี่แา่ว่าผู้ผู้ขาได้ซื้อเลยสามตัว,วกับผู้ขาค่ะิเฮ็ด บุญไห่ช่างเจ้าเมตานี้เนาะสิอุทิศบุญกุศลไห่เจ้าแม่ตานี่เนาะอย่่งไรกะขอไห่เจา้าเ,าเามตานี่โปรดบุคคาในท้องขอให้เห็นยังหน่อยกะสามตัวตรงๆเนาะไห่เห็นตัวแดงคือครึ่รงเลยเจ้าแมตานี่เลยบุคคลกะพ่มีทังเหตทา้งหาเลยเนาะากาเลยมาขอวิ่งว่นขอไหวใน้รน้ำเจา้าเมตานี่ ขอให้ผู้คาในทอดข้างนั่งขัางเลียวกะเอาดอกกะขอให้เจ้าแม่จานี่โปดให้ผู้คาถือคืองกับปานกับเมื่องพันแน่คนอื่นกะครื่องบวชถือดุถือนี้แช่บางคนกะเป็นสิบตอร์เศร้าตื่นข้าพเจ้านี่เลยสิบพันเศร้าพันกะยังบวชให้ถือหน้ำโม่เนี่

ออกมาใสเด้อือสูดจะนั่งสิบุออกองมึงนั่น